โอ้สตาร์ทติดแล้ว ไหนเราฟังเสียงหน่อย โอ้โห6 HE ฝาแดงโอ้หาชมยากนะครับส่วนใหญ่เจอแต่ฝาดำ โอ้550,000ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบ่อดิน ที่เขาวิ่งไปเทวัดวังน้ำเย็นหน่อยกับคันนี้เลย สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรำซิงเลย
ไปขับไปขับ
ฮะ
ไปขับ
ขับเป็นที่ไหน
เฮ้ยขับง่ายกว่าไอ้คันฮีโน่อีกไป
โอ้ให้ผมขับ
ใช่
ตายแล้ว ขับเป็นที่ไหนเหรอ
อ้าวสวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> มา
มาจากไหนนี่
โอ้โห
เอาขับรถให้ดูหน่อย ขับเจ้าที
ก็มาดึงให้ผมขับรถให้นั่ง
ไป
โอ
เลย
้
ต้อนรับน้องใหม่
นี่นะซื้อเอามาเท่าไหร่นี่
เดี๋ยวบ้างแล้ว เอามา แพงอยู่
ฮะ
แพงอยู่ บอกยังไม่ได้ทุนยังไม่นั่น
อ้าวตามไม่ติดดิ
สตาร์ทดิ
นี่ เอ้า ติดที่ไหน
ผมก็ขับดีๆเอาไหม
มันต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
มันต้องเปิดสวิตช์อะไรไหม
ผมขับดีๆเมื่อเช้ารีวิวไม่ต้องขับสองเที่ยวเดี๋ยว
แบตหมดแล้วนี่
ไม่ใช่
ขั้วหลวมหรือเปล่า
น่าจะ
เฮ้ยขั้วหลวม
ทำให้ผมคลิปตัดจนได้
เออ อุ้ยทำไมมือจับมันอยู่ติดขอบกระจกนี่เลยอ่ะ
รุ่นนี้เป็นอย่างนี้แหละไม่รู้เป็นไง
เฮ้ย ดูอ่ะ
นี่มันมีที่สองที่ไง
หืม
มีสองที่ สามที่เลยที่จับ
อ๋อนี่นะ
นี่อีกที่หนึ่ง นั่นอีกที่หนึ่ง
นี่ เออแล้วนี่ทำมาทำไมวะ
ไม่รู้
ไม่เข้าใจเนี่ยดูอ่ะ อ๋อตรงนี้ได้ แอร์เย็นไหมนี่
เย็น
เอ้ยกลับครั้งแรกก็ไอหัวตอนเดียวแบบนี้
เขาเรียกหัวการ์ตูน
หัวการ์ตูนป่ะ
NPR หัวการ์ตูน
นี่ก็ทำทางว่ะ
ทำสี่เลน
ฮะ
ไม่ถึงสี่เลนหรอกขยายเลนมอไซค์
ที่อันนี้ไปนาแกใช่ไหม
แกดำ
เฮ้ยแกดำใช่ไหมแกดำ
เลี้ยวไม่ไกลนะขยับเลน
ไหนเลี้ยวตรงไหน
ไปอีก
เลี้ยวไปฝั่งไหน
นั่นเอาตรงรถไถออกมาน่ะเลี้ยวตรงรถไถออกมาน่ะ
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่ต้องไปอีกเว้ย
เฮ้ยซ้ายหรือขวา
ซ้ายเนี่ยก่อนรถไถเอ้ยหลังรถไถนิดนึงอ่ะเดี๋ยวให้รถไถมาก่อนเราจะเลี้ยวซ้ายตีไฟเลี้ยวหน่อย
นี่
เบรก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 
<laughs> เฮ้ยรถพ่วงนี่มา
นี่หลบเขาให้ดีนะ
ฮะ เกียร์หนึ่งไปทางข้างหน้าใช่ไหม
ไปเลี้ยวซ้ายนู่นน่ะนู่นน่ะเลี้ยวนู่นน่ะ
ฮะ เกียร์หนึ่งไปข้างหน้าใช่ไหม
ใช่เกียร์สองนั่นน่ะเกียร์สองเกียร์หนึ่งก็ซ้ายสุดลงล่างเหมือนหัวเกียร์นั่นแหละ
อ๋ออันนี้แหละ
เกียร์สาม
อันนี้สามเหรอ
ไปใส่อะไรเกียร์สามแล้ว
สองเลยเนาะ
สองพอ เนี่ยเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวเนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
เนี่ยแหละ
อ๋อ
เอา
ไม่เคยขับนานแล้ว
ไป เขาน่าจะเลิกงานแล้วมั้ง
อันนี้มันเครื่องเท่าไหร่120ป่ะ
120 CHF 120หลบมอไซค์หน่อยพี่
เว้ยไม่ต้องหลบหรอก <laughs>
ลุงโลดทีมงานลุงโลด เดี๋ยวสองไป
เอใช่ไหมเนี่ย
สายพานเอแน่เลยเพราะว่าเมื่อเช้าตึงสายพานไดชาร์จไปแล้วเหลือแอร์ไม่ได้ตึง เอาไปขับใส่ดินลองเมื่อเช้าขับดีอยู่
นี่นะ
ลองแล้ว
มันไหวเหรอ
ประหยัดน้ำมันมากเลย
อืม เอ๊ะพวงมาลัย power ด้วย
ได้
อืม เฮ้ย
350,000ขายได้ไหม
นี่นะ
ได้ ขายได้ไหม
ว่าได้นะ
ผมก็ซื้อมาแพงกันนะเพราะว่ามันเดิมผมก็เลยซื้อมันหายากรถเดิมๆอย่างเงี้ย
อื ม โอ้มันขับดีอยู่ดิ
ก็รถจอดมาเป็น10 ปี
เนี่ย
แจ้งจอดตั้งแต่ปี 58
อ๋อที่ไปวันนั้น
ครับ
ที่ว่าไปเอาไปดูนะ
ครับ
คันนี้ป่ะ
ครับ
อืม
หลบรถหลบรถ
<laughs> ทางยังไงต้องหลบด้วยวะ
หลบดิเขามารถหนักเหมือนช้างเลย
อู้รถรอ
รถรอคันนี้ซื้อกับผมกันเนี่ย
อืม
สงวนสัตว์
อู้ใส่อู้ <laughs> ใส่กลับบ้านหรือเปล่าวะ
ไม่เขาใส่ไปลงข้างตะวันแดงทีมเนี้ย
ฮะ เหรอ อ๋อ
ทีมนี้เขาไปลงข้างตะวันแดง
อ๋อมัน บ่อเดียวกันแต่วิ่งหลายทีมงี้เหรอ
ไม่ใช่มันมีสองบ่ออยู่ติดกันเลยตรงข้ามกันเลย
อืม
เดี๋ยวไปดู เนี่ยข้างหน้านี่เด็
ไหน
ไปอีกไกลอยู่มันจะมองเห็นแมคโครแมคโครอยู่ติดถนนเลย
อ๋ออีกไกลอยู่ป่ะ อ๋อติดถนนเลย
ติดถนน
ลอกนาป่ะ
เนี่ยตักอย่างเงี้ยตักป่าอยู่คาอย่างนี้เลย
อ๋อ
ทุกวันนี้ต้องซื้อหมดแล้วดินอ่ะไกลแค่ไหนก็ต้องซื้อทุกวันเนี้ย
อืม
อีกหน่อยถ้ามีเงินถูกลอตเตอรี่ผมจะ ซื้อบ่อดินสัก20 ไร่เจาะลงไปลึก
เออไม่ต้องถูกลอตเตอรี่หรอก ขายที่เลยขายที่ซื้อที่
ๆนี่24 ล้าน
โอ้ เราทำไอ้นั่นไหม
มี สองชุดนี่ไง
ทำให้ดราม่าไหมบอกว่าถูกแต่ไม่ถูกก็ช่วยกันหน่อยไม่หน่อย
นี่อ่ะรถหล่อคันเนี้ยทีเด็ดเลยเห็นไหม
อู้ อู้
ทีเด็ดเจ๊อุ้มอ่ะเห็นไหมไปไม่ได้แล้วนั่นน่ะไปหลบข้างหน้านู่น
กระจกเหรอ
ไปเลย ของเรามันหัวเล็กอยู่แล้ว
อู้
ดินด่วนพาผมเข้าป่าเข้าดงไปอ่ะ
จุยนะคะ อ๋อคันนี้ที่ไปงานบุญไหมเหรอ ฮะ
ใช่
ผู้หญิงอ่ะ ใช่ไหม
ผู้ชายก็ผู้หญิงนั่นแหละ
ที่ผู้หญิงเข้าแบบวันนั้นอ่ะ
ใช่
คันนี้นะ
เขายกมือไหว้เห็นหรือเปล่าเมื่อกี้นี่
ไม่เห็นอ่ะ <laughs> ใส่แว่นดำแล้ว
เขายกมือสวัสดีครับอยู่เป็นเฉยเลย
ไม่ได้ดูเลยดูแต่กระจกนู่นแหละกลัวมันหัก
นี่เล็กๆไม่หักหรอก
บอก มันพับได้ไหม
ได้
ฮะ
พับได้
ไหน อ๋อกระจกนี้พับได้ดิ
เออดูรถ
เอ้ยดีว่ะ นี่ เฮ้ยอันนี้มันรถไทยไหมนี่
รถนอกรถประกอบนอก
เหรอ
ใช่
อ๋อ
อะบัง ไอ้นี่แหละไปโปรยบัตรมาวินอยู่บ้านผมอ่ะ มึงเด้อ
นู่นไปอีกเหรอนู่นเหรอ
เออ
อู้รถวิ่งเยอะมากเลยเนาะ
มึงแก เฮ้ยตกตกตก
ไม่ตก
ชันอยู่ดินั่นน่ะไปหลบนั่นนี่เลยโค้งไปน่ะน่ะเลยโค้งไปน่ะ เออมันมีที่หลบอยู่น่ะ
รถเล็กนิดเดียวเอง
เออ เล็กทั้งเล็กทั้งสั้น คันเนี้ย
อู้มีแต่รถสวยๆเนาะ
ใช่ใช่มาจากทางพยัคฆ์อ่ะ
อู้ ดูดิ ปออีทเหรอ
ใช่มาจากวาปีมาจากพยัคฆ์
อ๋อคุณไหวปออีทเนี่ยนะ
บออีทอยู่ขอนแก่นไง
ฮะ
อยู่ขอนแก่นไม่ใช่บ่ที่งานคาราบาวอ่ะ
เออ น่าใช่นะ
นี่แหละ
ผมเคยเห็นอยู่ไอ้สติ๊กเกอร์ปออีทเนี่ย
ป๋าอีท
ปออีทป่ะ
เออแกไปเปิดบ่ออยู่ นั่นแหละเนี่ยตรงที่ผมไปรับรถคันนั้นมาของคาราบาวเลยื
อ ม
แกซื้อบ่อดินแล้วก็ตักขายอยู่ในนั้นเจ้าเดียวเลย
อ้าวมีแต่รถหล่อๆเลยเว้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมา
ใช่
ดู ที่ขุดใหม่ครับ
ขี่มาเลยขับรถดำคันนี้มารถ
โอ้ยขับรถดำมาทำไม
ขับมารถ
ไหนตรงไหนไปอีกวะ
ไปอีกนี่บ่อเก่าเขาอยู่ตรงนี้ เขาซื้อเอาติดถนนอย่างเดียวเลย
อู้แสดงว่างานนี้งานใหญ่ดิ
ใหญ่
ผมมาวิ่งด้วยได้ไหม
เป็นแสนคิวอ่ะ
ฮะ
ได้
ได้เหรอ
ได้
แล้วเงินออกไงอะ
เงินก็ออก 2-3 วันออก
ฮะ จริงเหรอ
ใช่
เติมน้ำมันเองเหรอ
ไม่รู้ถามเขาดู
หรือว่ายังไง
แต่มันเที่ยวละ400นะค่าตัก100
โอ้เที่ยวละ400
ค่าตัก100ค่าน้ำมันไปกับ180 บาท
อืม
เหลือ100
เนาะถึงแล้วเหรอ
นะ
ไหนอะ
นี่เห็นไหมเทนไหมไหน
โอ้นู่นน่ะ เทนเนี่ย
เทนเขาไปหมดแล้วน่าจะ ถ้ายังไม่เก็บรถก็น่าจะมาอีกอยู่ คนละเที่ยว
แล้วลงตรงไหนนี่
นะ
ลงตรงไหน
เราจะลงไปแสดงกล้ามด่ากับเขาอยู่บ่
ฮะ ไหนอะเข้าตรงไหน
นั่นไง
เราจะไปใส่ดินไหมนี่ ใส่ไหม
ไม่มันมีที่ไปใส่อยู่
ฮะ
หรือจะใส่กับเขานี่เขาจะไม่ดันตูดจนจากนู่นมาจนนี่เลยบ่
เออนี่
ไม่ได้หรอก
โอ้ไม่เข้าหรอกนี่
ไม่เข้า เดี๋ยวรอให้เขามาก่อนดิ
ฮะ เข้าไม่ได้แล้วรถเนี่ย
มันมีอีกทีมนึงไปดูอีกทีมนึง
เหรอ
ยิ่งไปดูอีกทีมนึงทีมงานย่องเบา
มีอีกทีมหนึ่งอีก ฮะ
ย่องเบา
ย่องเบา
เดินหนักไม่ได้ได้ยินเสียง ต้องย่องเบา
แต่นี่เหมือนจะขุดหมดเลยดิ
เขาซื้อไปเรื่อยอ่ะ
เหรอ
ใครหว่านข้าวแล้วก็ซื้อมันทั้งข้าวนั่นแหละ
เราขับรถเล่นดีกว่างั้นนะ
เอาไปประหยัดกว่ากระบะอีกคันเนี้ย
อุ้ยแต่คอนกรีตยาวเลยว่ะ
สุดนู่นเลยสุดถนนอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยอ่ะ
ทางวิ่ง อ๋อแสดงว่าเส้นนี้ไปทะลุไอ้หนองแวงดิ
นี่ ทีมหนึ่งอยู่นี่ ใช่ทีมหนึ่งอยู่นี่
ทะลุไหม นี่นะ
เห็นรถไหม
ไหนโอ้
แมคโครอ่ะ
ไม่รู้
มีไหม
ไม่เห็นมีเลย
อ๋อเขาย้ายทุกวันเหรอ อ๋อเขาย้าย
เราลงมาเล่นตรงบ่อดินเขาหน่อยครับขับง่ายนิ่ม ขายหาอยู่ครับนี่ ราคาไม่แรงเลยเนาะเท่าไหร่นะ
35ต่อรอง
350,000ต่อรอง
ครับ
ป๊าดถูกกับรถกระบะอีกเนาะ
เขาจะมีคนบอกว่ามันแพงเพราะว่ามันจะแพงเท่ากับล็อกกี้ ก็มันแล้วแต่งานจะไปใช้อะ
เนาะ นี่ครับมันเอาไปใช้งานก่อสร้างได้เลยนี่วิ่งหินวิ่งทรายก่อสร้างเนี่ย
ก็นี่ไง เจ้าสัวใหญ่เมืองร้อยเอ็ดนะเนี่ยรถเจ้าสัวใหญ่เมืองร้อยเอ็ด
เอว นายกดำดูก่อนดิ โอ้กระจกมันเป็นรถเก่านอกนะครับ กระจกนี้หมุนได้ด้วย โอ้ โอ้เครื่องก็นิ่มอยู่เด้เนาะ
เครื่องเดิมๆเลย จะยก
ยกเกียร์ล็อกใส่นี่แรงเลย
ดูเฮ้ยเกียร์นี้ก็แรง
จริงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวจะจัดให้ดูเดี๋ยวให้เขามานำร่องสักร่องก่อน
นี่ <laughs> อยากโชว์เหรอ ฮะ นี่อู้ เครื่อง130บ่
120 4HF
120เหรอ
4HF 120
4HF มีเล่มมีอะไรหรือว่าม79
ม79เล่มก็พร้อมโอนเลย แบตเตอรี่ใหม่
อ๋อ คืออยู่ดิ
ยังไม่ได้ล้างเนี่ยจะเปลี่ยนเสื้อเพาเอฟใส่ยังไงก็เปลี่ยนแหละ
บ่
ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนละ ซื้อมาแล้ว ใส่เสื้อเพาเอฟ
ซื้อเพาเอฟ
เอฟใหญ่กว่านี้มันก็จะ
มันจะกว้างกว่านี้ใช่ไหม
กว้างกว่านี้ขับดีกว่านี้เต็มกระบะเลย
นี่ก็ยาง825ไม่เหรอ ยางเท่าไหร่
825ขอบ16ไปรีวิวรถนั่นแหละ
อู้พื้นไม่เรียบๆเลยครับเหมือนไม่เคยใช้งานอ่ะ ว้า เหมือนรถไม่เคยใช้งานเลยอะ
ใช่
กระบะนะ
เขาจอดมาเป็น10 ปีแล้ว
โอ้พื้นไม่มียุบอ่ะ
เพิ่งจะเอามานี่เองเพิ่งจะเอา นี่รถกระบะเฮ้ยทำไมรถกระบะติดลมพี่
ฮะ
มันยุบขนาดรถกระบะต้องจมขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้รถคนขับเหรอ
ใช่
ฮะ
ของเท่าแก่มั้ง
รถเท่าแก่วะนี่
ใช่
อู้รถเท่าแก่คือเท่แท้
ลองดูแล้วเขานอนในรถเลยนั่นเนี่ย
อู้ เหรอ อู้ รถเท่าแก่เท่มากเลยเท่าแก่ไม่โค
แสดงว่ามันน่วมมากเลยอู้
อู้ทางหนืดๆเลยนี่ แสดงว่าเขาวิ่งข้างบนนู้นเหรอ
ครับมันต้องขุดหน้าออกเนี่ย ขุดหน้าออกแล้วดินแข็งมาปู แสดงว่าเขาซื้อหมดเลยนะเนี่ยเนินเนี่ย
นี่เขาวิ่งข้างล่างนี่ดูรอรถมานี่
ได้รอบเดียว
โอ้ Mark 10
โอ้โหเขาไปเอาข้างในอีกแสดงว่าซื้อดินได้เยอะ
โอ้ดูหนืดๆเลยครับนี่ โอ้ Mark 10 ตัวนี้มีกล้องหลังด้วยนี่ โอ้ จะไปถ่ายรถจมก็ไม่ได้ไปครับ รถเครนยังไม่เข้า โอ้ จัดอย่างนี้มา จัดอย่างนี้มาเสี่ยท็อป
โอ้ผมก็มีแล้วเนี่ยแคทแม็ก
โอ้
ตัดแข่งกันเลย
เนี่ย โอ้ดู
วาสนาไม่ถึงหรอกมาเปลี่ยนคันละกี่ล้านเนี่ยพี่
3.7 ล้าน
ฮะ เฮ้ย3.7 ล้านอะไร3.7 ล้านมันพวก130ไม่ใช่หรอ
เอ้ยเท่าไหร่
อันนี้มันโกเบ200นะเนี่ย เฮ้ยดราม่าแล้ว3.7 ล้าน บริษัทโกเบได้ยินนี่ไม่จ้างเลยนะ
เท่าไหร่อ่ะ
โกเบมัน3 ล้าน 4 ล้านไม่ใช่หรอ
3.7 ล้าน
ฮะ
3.7 ล้าน
ขนาดซันนี่130ก็2.9 ล้านแล้วอันนี้
ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะเนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน คนคอมเมนต์บอกหน่อย เราไม่เคยมี
เอ๊โกเบไม่ใช่3.3 ล้านบ่104นะ
ใช่แต่อันเนี้ยมัน4
ฮะ
ล้านกว่า
4 ล้านกว่าอยู่บ่
ใช่ โอ้ถ้า3 ล้าน 3 ล้านกว่าบาทอย่างที่พี่ว่าเนี่ยเขาคงจะซื้อแต่ไอ้รุ่นนี้ละมั้งเนี่ย
ใช่ไหม
ซันนี่เท่าไหร่เอาซันนี่ SY 210อะไรอ่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่วะเราก็ลืมละ
คนขับเหมือนจะหนีเราไปเรื่อยเลย
<laughs> เขาจะรถไปจอดทางนู้น
เหรอ ตกตอหรือเปล่าโอ้โหนะงัดตอแล้วไป
อ๋อโชว์งัดต่อเหรอ
ใช่ โอ้ครั้งเดียวเลย
ไม่ได้ถ่าย Mark 10 นานแล้ว ขุดอยู่หลังบ้านเสี่ยท็อปเลย วิ่งไปลง นู่นวัดวังน้ำเย็นครับโอ้โหโคตรไกลอ่ะ เที่ยวละ400ค่าตัก100โอ้ เสี่ยท็อปว่าวิ่งไปนู่นเหลือเท่าไหร่นะ ฮะ
น้ำมันเที่ยวหนึ่งผมบอกเลย ไม่น่าจะต่ำกว่า170 180
ตอนที่เราวิ่งไปเทตอนนั้นมันไม่ถึงวัดวังน้ำเย็นเนาะ
ตอนนั้นน่ะลิตรหนึ่งมันแค่
แต่ตอนนั้นราคา
น้ำมันแค่ 25 บาท
น้ำมัน
พี่ยังหมดไปวันละ1,800อ่ะไอ้ฟูโซ่อ่ะใช่ไหม
ใช่
พี่ได้กี่เที่ยว9 เที่ยว1,800เราใส่งานเที่ยวน้อยๆเอง
แต่นี่งานโอ้โห อุ้ย
น้ำมันลิตรละ30 33
ขับเองเกือบไม่รอดอ่ะ
นั่นแหละ
หักลบเหลือร้อยเท่าไหร่นะ
เหลือ120 บาท
120
ครับ
อุ้ย
โอ้โหแรงกว่า
เที่ยวละ120 10 เที่ยว
1,200
1,200 วันละ 1,200วันละ1,200ก็
อันนี้คือหักหมดแล้วนะ ไม่กล้าซื้อเบียร์กินอ่ะ
โอ้ ไกลด้วยเนาะ
ใช่
กี่โลนะ
เห็นใจอยู่นะเห็นใจทีมงานอยู่
ประมาณ 30 โลได้ไหม
จากนี้ไป23 โล
23
เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะวัดวังน้ำเย็น
วังน้ำเย็น
วัดวังน้ำเย็น
โอ้นี่งัดต่อครับ แต่มันก็จำเป็นต้องวิ่งนะถ้าใครไม่มีงานอ่ะแต่ขับเองก็พอได้ 1,200แต่จ้างคนขับไม่เหลือเลย เหลือไม่ถึงพัน
อ๋อ 18 กิโลเอง
นี่18 กิโล
เออ
ไปกลับ36
อืม ฮัลโหล
18 โล
ในโลนึงเนื้อย่างโลนึงที่หลังบอกเรา
400
เพราะท่านกะเราได้จัดเนื้อย่างไปกันเมื่อเอาหมูมาย่างก็ได้
หักโน่นนี่นั่นเหลือ 120 10 เที่ยวเหลือ1,200คนขับต้องขับเอง นะครับเจ้าของรถต้องขับเอง
ขอเบียร์คนหลายๆ
จ้างคนขับก็500แล้ว
คนขับทุกวันนี้400เขาเอาไหมเอาอยู่หน้าฝน
400เอาอยู่
หน้าฝนเอาอยู่เพราะว่าหน้าฝนหลายเจ้าก็หยุดหมดเนาะ
ใช่
อย่างลูกน้องพี่เนี่ยถ้าพี่จอดรถเขาไปอยู่ไหนกันหมด
ก็อยู่บ้านกันเนาะ
ไม่เขาไปทำงานที่อื่นกันไหม
ไอฮีมันก็อยู่บ้านเมียมัน
อ๋อ ไม่ได้ไปทำที่อื่นเลย
ไม่ ตอนนี้ก็วิ่งอยู่โคราชเลยไอฮีเนี่ย
เขายังวิ่งได้อยู่
วิ่งอยู่ ดี200เที่ยวเบิก
เออดีอยู่นะเที่ยวเท่าไหร่ได้ราคาไหม
130
วิ่งหน้าบ่อ
วิ่ง วิ่งโลครึ่งเอง
เออไม่ต้องมาหรอกวิ่งอยู่นั่นแหละ
วิ่งนั่นแหละโอ้โหอยู่นี่โคตรไกลอ่ะ
ไกลจัด
ใส่โหดด้วย
เที่ยวละ400 บาทนะเขาจ้าง ยังมีค่าในหน้าอีกไหมยังไม่รู้นะต้องสัมภาษณ์คนขับแมคโคร
อ๋อ
เขาบอกว่า400นี่มีค่าในหน้านะ
400มีค่าในหน้าอีก
ใช่
อู้หักลบเหลือเที่ยวละ100
ไม่รู้อ่ะแต่เขา เจ้าของแมคโครเขารับเอาหรือเปล่าหรือว่าเขาเฉลี่ย เพราะมันเป็นสระนี่ เมื่อกี้มันเปียก
อ๋อจอดแล้วครับ
แสดงว่าเขาไม่มาแล้ว
งานอย่างนี้
แก้ข่าวใหม่ครับรถดำเหลือ400
เออถามผมถามเจ้าของแล้วนี่
นั่นนะ
รถดำเรือ400เอ้ย 400 น้ำมันเที่ยวละ100เอาตีแบบ
รถดำเหลือ 400
เผื่อๆเลย
เออ
น้ำมันเที่ยว150เหลือ250
เหลือ250ต่อวัน
10 เที่ยว200 2,500
วันหนึ่งก็เหลือ2,500
จ้างค่าคนขับ 500
จ้างคนขับก็เหลืออยู่ดิ
เหลือ2,000
โอเค
ตีหลี1,500เหลือ500
<laughs>
ครั้งเดียวพอแล้ววันหนึ่ง เออได้อยู่นะ
เออน่ามาวิ่งอยู่นะ10 วันเคลียร์ว่ะ
ใช่ครับ
รับรถเพิ่มไหม
10 วัน
ยังไม่แน่ใจ
อ๋อ
10 วันเคลียร์ใช่ไหมเนี่ยอันนี้วันที่อันนี้10 วันแล้วกำลังเคลียร์เงินเฮ้ยเราออกไปดูเขาเคลียร์เงินไหม
เฮ้ย
สนุกเด้
นี่
เขาน่าจะอยู่วัดนะครับตอนนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถ่ายให้ดูที่วัด
เขาเคลียร์เงินวันนี้สนุกนะวันนี้
เจอกันใหม่ครับ
แต่มันมีอยู่ แปลงหลังวัดอีกครับเขากำลังถม
ฮะ